สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ ขณะนี้เราอยู่ภายในลิฟต์ที่มีความเร็วสูงที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะทุกคน ใช่แล้วค่ะ เรากำลังจะขึ้นไปบนชั้นสูงสุดของ King Power มหานครนะคะ ซึ่งภายในลิฟต์นะคะ เมื่อเราเข้าไปเนาะ ก็จะเป็นภาพแอนิเมชันประมาณนี้นะคะ เหมือนกับเราล่องลอยอยู่ภายในอวกาศเลยทีเดียวค่ะทุกคน King Power มหานครหรือชื่อเดิมก็คืออาคารมหานครนั่นเองค่ะ ลิฟต์พาเราไปจอดที่ชั้น 74 นะคะ ภายในชั้น 74 เราก็สามารถเดินบันทึกภาพโดยรอบได้เนาะ เมื่อบันทึกภาพเป็นที่พอใจแล้วเราก็เดินขึ้นไปยังชั้น 75 ค่ะ ในบริเวณของชั้น 74 และ 75 เมื่อเรายืนอยู่ตรงที่ใดเนาะ ก็จะมีภาพแผนที่ประมาณนี้นะคะว่าเบื้องหน้าของเรานั้นคือสถานที่ใดนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นลิฟต์แก้วค่ะ ขึ้นไปยังชั้นที่ 78 ซึ่งเป็นชั้นที่สูงที่สุดของตึกมหานครแห่งนี้นะคะ ท่านใดที่ไม่ชอบขึ้นลิฟต์เนาะ ก็สามารถเดินขึ้นไป ตามขั้นบันไดได้ค่ะทุกคน และแล้วเราก็มาถึงที่ชั้นบนสูงที่สุดของอาคารแห่งนี้ค่ะ ชั้นที่ 78 ค่ะทุกคน ถึงชั้นที่ 78 นะคะ จะมีความสูงที่ 310 เมตรค่ะ เราก็จะสามารถมองเห็นวิวของกรุงเทพมหานครได้อย่างสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะทุกคน ที่ความสูง 310 เมตรนะคะ ก็จะเป็นชั้นของสกายวอล์คค่ะทุกคน สกายวอล์คก็จะเป็นแผ่นกระจกนะคะ ยื่นออกไปในอากาศนะคะ ใครที่ชอบความสูงและความเสียวก็ไปทดลองกันได้ค่ะทุกคน และจากตรงจุดสกายวอล์คที่เราเห็นเบื้องหน้านะคะ ก็จะมีบันไดขึ้นไปอีกค่ะ รวมความสูงของที่เราขึ้นบันไดไปแล้วก็จะเป็น 314 เมตรค่ะ ที่ 314 เมตรก็จะเป็นทัศนียภาพของกรุงเทพมหานคร แบบไม่มีอะไรมาปิดบังสายตาเลยค่ะทุกคนนะ นี่ก็เป็นภาพของสกายวอล์คที่เราถ่ายจากจุดสูงสุดของอาคารค่ะทุกคนเนาะ ใครที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้ก็เชิญได้เลยนะคะ สำหรับอัตราค่าเข้าชมนะคะ คนไทยก็จะอยู่ที่ 500 บาทค่ะ แต่ถ้าท่านเป็นผู้สูงอายุนะ ก็จะได้รับการลดหย่อนครึ่งราคาค่ะ 250 บาทค่ะ ที่บริเวณส่วนที่เป็นสกายวอล์กนะคะ เราจะต้องสวมรองเท้าที่ทางเจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้นะคะ เพื่อจะไม่ ทำอันตรายหรือทำความเสียหายให้กับกระจกค่ะ และนอกจากนี้นะคะก็ต้องรอคิวค่ะทุกคน เนื่องจากกระจกก็สามารถรับน้ำหนักได้จำนวนจำกัดนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะคอยบอกว่า ถึงคิวใครเข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ ขอแนะนำค่ะทุกคน ท่านที่จะไปที่ตึกมหานครแล้วก็ขึ้นไปที่สกายวอล์กแห่งนี้เนาะให้พาเพื่อนไปด้วย1คนเนาะหรือกี่คนก็ได้เพื่อ สับเปลี่ยนกันบันทึกภาพนะคะทุกคนในวันนั้นบัวบุษบงไปคนเดียวค่ะในเรื่องของการถ่ายภาพเนาะที่จะมีรูปของตัวเราติดอยู่กับสกายวอล์กเนาะก็จะต้องรอคิวจากเจ้าหน้าที่ค่ะทุกคนเนาะ และนี่ก็คือภาพในมุมสูงถ่ายจากชั้นที่ 78 ของ King Power มหานครค่ะ อยู่ติดกับ BTS ช่องนนทรีนะคะทุกคน ใครที่ชื่นชอบความสูงและความเสียวแบบนี้ก็ ไปทดลองกันได้ค่ะ และก็ที่ชั้น 78 นี้ก็จะมีอาหารและเครื่องดื่มจำหน่ายด้วยนะคะ ที่เรามองเห็น สุดลูกหูลูกตานั้นก็คือพื้นที่ของกทม.ค่ะทุกคน แล้วก็ที่เป็น ทางสีขาวๆโค้งไปโค้งมาที่เราเห็นนั้น นั่นก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ หากท่านชอบความสูงและความเสียวเช่นนี้ อย่าลืมนะคะให้กำลังใจกันด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับบัวบุษบง story ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย